พูดถึงชื่อสักนิดหนึ่งนะฮะสุนารีราชสีมา
ชื่อ
คงจะไม่ใช่ชื่อจริงแน่นอน
ไม่ใช่ค่ะชื่อจริงๆแล้วชื่อสั้นมาก
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อทิมค่ะทิมนามสกุลสอนนา
คุณทิมสอนนาแล้วทำไมถึงเปลี่ยนเพราะว่าชื่อทิมนี่เก๋ดีฮะ
ค่ะ ก็ ช่วงนั้นพอดีตอนสมัยประกวดร้องเพลงใหม่ๆนี่ใช้ชื่อทิมอยู่ พอตัวเองเริ่มเป็นสาวก็เลยอยากจะเปลี่ยนชื่อให้เพราะหน่อยอะไรเงี้ย
ทิมเพราะไหมผมว่า ฮะแบบเขาเรียกอะไรฮะคลาสสิกแบบโบราณหรือว่าโบราณแบบคลาสสิกจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วนะฮะเคยดูรายการโทรทัศน์หรือให้สัมภาษณ์ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะฮะบอกว่า ชื่อแหลม
น้ำหอมณชาลิติค่ะ เป็นน้ำหอมที่เสริมพลังอำนาจให้กับตัวของเราเองด้วย
โปรของเราวันนี้
เซตนี้เลยค่ะ ราคาเพียงแค่ 1,998 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็เหรียญนะสาริกามหาเศรษฐีเหรียญนี้นะคะ เฉพาะคนที่เอาน้ำหอมไปเท่านั้น ลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษได้นะคะ โดยการกดดอกจัน 764 ดอกจัน 77 ดอกจัน 10 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ รอรับสายจากระบบอัตโนมัติแจ้งชื่อนามสกุลที่อยู่ให้ชัดเจน หลังจากนั้นสินค้าจะส่งไปถึงคุณที่บ้านสามารถจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ
และทุกการสั่งซื้อนะครับท่านผู้ชมเราจะมีของแถมพิเศษจากหมอปลายมอบให้อีกต่างหากครับ
สามารถติดต่อได้นะคะทาง LINE @ณชา10ค่ะ
เคยดูรายการโทรทัศน์หรือให้สัมภาษณ์ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะฮะบอกว่า ชื่อแหลม มาจากไหนฮะ
ชื่อแหลมนี่เป็นชื่อเล่นที่ พ่อกับแม่ตั้งให้ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย มีหลายชื่อนะที่บ้านบางทีก็เรียกแหลมมันมีบางทีก็เรียกทับทิมบางทีก็เรียกทิมเฉยๆใช่ค่ะ
อ๋อทิมนี่มาจากทับทิม โอ้ถ้าชื่อทับทิมราชสีมานี่ก็ยิ่งน่ารักเข้าไปอีก
<laughs> แต่ตอนนี้ที่กรุงเทพส่วนมาก ในซอยที่บ้านเขาจะเรียกบาน
<laughs> ทำไมเหรอ
<laughs> เขาเห็นหน้าแบบนี้นะคะ
อ๋อหน้าบานแหมใจคออะไรจะร้ายปานนั้นคนที่เรียกเนี่ยเนื่องจากบานในบอกการร้องเพลงเนี่ยพูดถึงชื่อนะฮะการร้องเพลงเนี่ยเคยเปลี่ยนชื่อเป็นทับทิมนิยมทอง
ค่ะ เคยเปลี่ยนมาครั้งหนึ่งประมาณสัก6 ปีแล้วนะคะที่เปลี่ยนนี่เพราะว่า เชื่อหมอดูนะคะเพราะช่วงนั้นดวงกำลังแย่มากเลย
ดวงแย่
ค่ะก็เลยเชื่อหมอดูหมอดูบอกว่าเปลี่ยนชื่อแล้วจะดัง ก็เปลี่ยนแล้วมันก็ไม่ดังยิ่งแย่หนักกว่าเก่าเลย
<laughs> เลยฮะ
น้ำหอมณชาลิติค่ะ เป็นน้ำหอมที่เสริมพลังอำนาจให้กับตัวของเราเองด้วย
โปรของเราวันนี้
เซตนี้เลยค่ะ ราคาเพียงแค่ 1,998 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็เหรียญนะสาริกามหาเศรษฐีเหรียญนี้นะคะ เฉพาะคนที่เอาน้ำหอมไปเท่านั้น ลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษได้นะคะ โดยการกดดอกจัน 764 ดอกจัน 77 ดอกจัน 10 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ รอรับสายจากระบบอัตโนมัติแจ้งชื่อนามสกุลที่อยู่ให้ชัดเจน หลังจากนั้นสินค้าจะส่งไปถึงคุณที่บ้านสามารถจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ
และทุกการสั่งซื้อนะครับท่านผู้ชมเราจะมีของแถมพิเศษจากหมอปลายมอบให้อีกต่างหากครับ
สามารถติดต่อได้นะคะทาง LINE @ณชา10ค่ะ
ก็เปลี่ยนแล้วมันก็ไม่ดังยิ่งแย่หนักกว่าเก่าเลย
<laughs> เลยฮะเห็นบอกเป็นช่วงตกต่ำที่สุดในชีวิตหรือเปล่า
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ แทบไม่มีกินเลยนะคะ เคยหนีกลับบ้านตั้งหลายครั้งแล้วแล้วอาเขาไปตามกลับมา
นะฮะ
คือทนไม่ไหวอย่างน้อยอยู่บ้านเราเนี่ยยังมีข้าวมีพริกมีผักที่หากินได้หาปลาหาอะไรกินได้
ฮะ
แต่ในกรุงเทพนี่ไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะคะ
ฮะ
ก็ น้ำก็โดนตัดไฟก็โดนตัดอยู่ในตึก แถวรู้สึกจะ3 ชั้น
สามชั้น
เช่าเขาอยู่เขาไล่ก็ไม่หนีนะฮะเพราะหนีไม่ได้ไม่รู้จะไปที่ไหน
นี่ก็ไม่ทราบไปที่ไหน
ค่ะ